FC ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีส่งเหรียญมาขาย ก็สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ ภายในกล่องนี้ท่านผู้ชมบรรจุเหรียญจะเป็นเหรียญอะไรที่นักสะสม FC จังหวัดลพบุรีส่งมาจะเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญโบราณ เหรียญหมุนเวียนตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญที่ได้รับความนิยมผลิตมากหาง่ายผลิตน้อยหายากก็ว่ากันไปท่านผู้ชมฮะดูคลิปวิดีโอช่องของป.ปลาจะได้ความรู้ท่านผู้ชมได้ความรู้เล็กน้อยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเติมกันไปนะจะรู้ว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญที่ทางเราได้รับทางเราไม่ได้รับยังไงก็เข้ามาศึกษามาดูท่านผู้ชมฮะนะดูให้ได้ความรู้แล้วเราก็ไปประยุกต์ใช้ในการไปหาเหรียญมาขายท่านผู้ชมไม่ว่าจะไป ตามแหล่งต่างๆนะตามร้านของเก่าเอ่ยตามตลาดของถมเอ่ยท่านผู้ชมนะเราไปเจอเหรียญบางทีตรงกับช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อเนี่ยเราก็จะได้นำเหรียญนั้น มา แบ่งปันขายช่องของป.ปลาก็จะได้เงินได้ทองกันท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเหรียญจากอำเภอ เมืองจังหวัดลพบุรีท่านผู้ชมฮะ มีมากันไม่กี่เหรียญ แต่ว่า ท่านผู้ชมฮะ FC ท่านเนี่ยเขาจะหาเหรียญมาส่งช่องของป.ปลาบ่อยๆยามเขาว่างเว้นจากการงานเนี่ยอันนี้เป็นปีพ.ศ. 2542 จริงเท็จแค่ไหน <laughs> แล้วก็เป็นปี 41 เนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาส่งแต่เหรียญที่ทางช่องเราเนี่ยรู้สึกว่า ถ้านักสะสมท่านนี้ส่งมาเนี่ยรู้สึกสบายใจได้เลยท่านผู้ชมมาตั้งแต่ผ่านมานะวันหน้าค่อยว่ากันใหม่เนี่ยเขาจะส่งเหรียญที่ป.ปลาไม่ได้แบบต้องมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบอันนี้เก่าเกินไปใหม่เกินไปนี่เหรียญไม่ได้รับซื้อเหรียญสนิมจับเลยกรณีนี้ยังไม่มีเลยท่านผู้ชมฮะนะสำหรับนักสะสมท่านนี้เดี๋ยวเราเปิดดูเหรียญสดๆกันเลยนะดูเหรียญอะไรกันก่อน อันนี้เป็นปีพ.ศ. 2500เอา41ก่อนเอาอะไรกันดี41ก่อนเลยเนาะอันนี้เป็นปี41ท่านผู้ชมฮะเหรียญปี412541เราได้กันมากี่เหรียญท่านผู้ชมฮะประมาณสัก5เหรียญใช่ไหมเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานก็เป็นเหรียญหมุนเวียนเนาะ ไม่ผ่านการใช้งานก็ค้นหาพบเจอได้ยาก นี่เป็นเหรียญผ่านการใช้งานท่านผู้ชมมาปีพ.ศ. 2541 เราได้กันมา5เหรียญ โอเคไหมใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งขายได้นะฮะนะช่องป.ปลาก็ยังรับซื้อกันอยู่สำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนฮะเหรียญรัชกาลที่9ที่เป็นเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมกันในปัจจุบันวันนี้ที่เป็นปีพ.ศ. 2542 ท่านผู้ชมฮะเราได้กันมาอีก2เหรียญโอเคเนาะ ต่อมาเป็นปีพ.ศ. 2500เป็นปีพ.ศ. 2534 ท่านผู้ชมฮะ34เราได้กันมา1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญ6เหรียญท่านผู้ชมฮะ2 4 6เหรียญ ทั้ง3กองนี้ท่านผู้ชมเป็นเหรียญที่ ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อนะก็นักสะสมเขายังนิยมเล่นหาเขาก็ ทำให้ช่องของป.ปลานั้นประกาศรับซื้อต่อเนื่องแล้วก็เนี่ยท่านผู้ชมมาปีพ.ศ. 2534 42 41เนี่ยท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ ประกาศรับซื้อกันใครมีก็ส่งมาขายแล้วกันเนาะดูตรงนี้ดูให้ขึ้นใจนะเหรียญที่รับซื้อตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญเสด็จนิวัฒน์พระนครท่านผู้ชมฮะนะเป็นเหรียญหายากอันดับที่1ของชุดเลยชุดนี้ก็จะมีอยู่ราวๆสัก16วาระประมาณนั้นแหละเบ็ดเสร็จแล้วแต่เหรียญเนี่ยได้รับความนิยมมากที่สุดสำหรับวาระนี้ท่านผู้ชมฮะดูไว้นะฮะเสด็จนิวัฒน์พระนครนะได้รับความนิยมอันดับที่1ท่านผู้ชมฮะลองลงมาก็จะเป็นเนี่ยได้มาอีกท่านผู้ชมครบเลยนี่ก็อันดับที่ 1.1 จะว่าเป็นอันดับที่2ก็ประมาณนั้นด้วย อันนี้เป็นเหรียญ1บาท3รอบท่านผู้ชมฮะได้รับความนิยม ต่อกันมาจาก เสด็จนิวัฒน์พระนครเนี่ยท่านผู้ชมฮะ1บาทที่ระลึกนะ2วาระเนี่ยได้รับความนิยมสูงสุดเลย ถึงแม้ว่ายอดจำนวนการจะผลิตออกมา4ล้านกว่า3ล้านก็จริง ถือว่าผลิตออกมาเยอะอยู่พอสมควรแต่ก็ยังซื้อขายยังแบ่งปันกันได้ท่านผู้ชมฮะ นักสะสมเขามารอรับจากช่องของป้าปาไปบ้างเนี่ยป้าปาก็ ประกาศรับซื้อได้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับเหรียญ1บาทที่ระลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครแล้วก็3รอบเอาใครมีแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ย สรุปแล้วภาพรวมตรงเนี้ยแคปหน้าจอกันไว้นะแคปหน้าจอกันไว้เนี่ยป้าปารับซื้อทั้งหมดเลยนะ5ชนิดราคาแล้วก็สตางค์รูด้วยทุกอย่างท่านผู้ชมฮะเป็นไปตามสภาพผิวของเหรียญนะราคาเหรียญไม่อยู่คงที่นะฮะไม่ราคาเหรียญไม่อยู่คงที่อันนี้เป็นเหรียญสตางค์รูอันนี้เป็นของฝากแน่นอนเลยจริงด้วยท่านผู้ชมฮะน้องเขาฝากมา <laughs> นี่เป็นสตางค์รูของรัชกาลที่72นี่รู้สึกว่าจะเป็นปีของรัชกาลที่7ท่านผู้ชมฮะใช่ไหมเอ่ย ใช่รัชกาลที่7ปีพ.ศ. 2500 2472พอมา78น่าจะเป็นของรัชกาลที่8เขา นะของรัชกาลที่8ท่านพูดผิดท่านผู้ชมมาป่าพลาดขอโทษฮะนะนี้เป็นเหรียญสตางค์รูนะสภาพถ้ามีความคมชัดบ้างก็ยังพอซื้อขายกันได้ท่านผู้ชมฮะโอเคเนาะนี่คือรายการเหรียญที่ FC ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีส่งมาแบ่งปันช่องของป้าป่าก็ใครมีแบบนี้คลิปวิดีโอนี้ดูแล้วได้ประโยชน์ท่านผู้ชมฮะ ป้าป่ารับซื้อทั้งหมดเลยนะมีแบบนี้ ป้าป่ารับซื้อทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2534 นะ42 41 สตางค์รู ทุกรัชกาลเลยท่านผู้ชมฮะแล้วก็มา1บาทที่ลึกทั้ง2วาระนี้เสด็จในพระนครดูรูปแบบนี้ไว้ท่านผู้ชมนะฮะเสด็จในพระนครแล้วก็1บาท3รอบเนี่ยตรงเนี้ยวันเนี้ยคลิปวิดีโอนี้ป้าปารับซื้อทั้งหมดเลย โอเคเนาะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับ FC ที่อยู่ทางบ้านก็ ป.ปลาแนะนำนิดนึงนะฮะว่า ดูด้วยท่านผู้ชมอะเหรียญที่ทางช่องเรารับซื้อเป็นเหรียญแบบไหนปอปาใหญ่เข้ามาดูคลิปวิดีโอบางครั้งปอปาเข้าไปดูในไลน์เนี่ยที่จริงปอปาไม่ค่อยมีเวลาตรวจสอบไลน์ท่านผู้ชมอะส่วนใหญ่ก็ใช้แอดมินว่าปอปางานยุ่งนะไลน์ P.PA333 นะคือบางคนบางท่านเขาเรียนรู้มาศึกษามาเข้ามาดูคลิปช่วยบ้างเนี่ยคือไม่ได้ช่วยปอปานะฮะยอดวิวนะปอปาไม่ค่อยได้หรอกคนติดตามปอปาน้อย แต่ให้ช่วยดูได้ไหมความว่าจะได้ประโยชน์ต่อตัวท่านเองด้วยไงว่าช่องปอปารับซื้อเหรียญอะไรนะบางคนบางท่านปอปาไม่มั่นใจเพิ่มไลน์มาแล้วเนี่ยเขาก่อนเพิ่มไลน์เขาอาจจะไม่ได้ดูคลิปวิดีโอช่องของปอปาหรือเปล่าประมาณนั้นเพราะว่า เขา บางท่านก็ถามมา ให้เราส่งทางรูปเหรียญรูปอะไรไปให้ก็ไม่แปลกนะท่านผู้ชมมาแต่เกรงว่าทางเราไม่มีเวลาพอ ก็ถ้าเป็นบางช่องเขาบอกว่านี่แสดงว่าไม่ได้ดูคลิปที่ในช่องเลยใช่ไหมเนี่ยส่งเหรียญมาให้ตรวจสอบก็ประมาณว่าเป็นเหรียญที่ ยังไงอะทางช่องเขาไม่ได้แบบรับเป็นทางการบ้างเหรียญผุเหรียญพังอะไรบ้างประมาณนั้นก็ลองตรวจดูที่คลิปก็ได้ท่านผู้ชมมาดูจะส่งขายเหรียญช่องไหนจะส่งเหรียญตรวจสอบประเมินราคาหรืออยากรู้ราคาชนิดราคาของเหรียญก็ให้เข้าไปดูคลิปของช่องนั้นด้วยนะไม่จำเป็นต้องช่องของปอปานะฮะดูช่องจะขายเหรียญในช่องของนายกก็ดูของนายกด้วยจะได้รับรู้ว่านายกรับซื้ออะไรบางทีเราไปถามเขานายกบ่อยๆนะก็อันนี้เวลาปอปาพูดอย่าเพิ่งโกรธนะฮะ อย่าเพิ่งโกรธนะปอปาก็เป็นต้องเรื่องต้องชี้แจงเนาะบางทีเราถามเขาว่ารับซื้อเหรียญอะไรบ้างเนี่ย คือปอปาเคยแนะนำแล้วว่า ให้ท่านส่งเหรียญท่านมาเลยอะไรประมาณนั้นทางที่ดีก็ควรจะเข้าไปตรวจสอบคลิปวิดีโอเขาท่านผู้ชมเขาอย่างช่องปอปาคลิปมีคลิปวิดีโอหลายหลายโอ้โห เป็นพันกว่ารายการนะพันกว่าคลิปเลย อะไรประมาณนั้นก็ลองเข้าไปตรวจสอบดูแต่ ก็ไม่ต้องดูหมดทุกคลิปก็ได้ <laughs> เพียงแต่เข้าไปดูด้วยระยะปัจจุบันเนี่ยที่เราประกาศรับซื้อไปเลยไปนะถามมาก็ไม่ผิดก็ถามมาได้ฮะแต่ว่าถ้าเกิดทางเราเปิดอ่านแล้วเราไม่ตอบก็แสดงว่าทางเราไม่มีเวลานึกออกไหมฮะเนาะจะพูดไปเดี๋ยวเราก็จะ ก็อยากจะรู้อะไรประมาณนั้นปอปาก็เข้าใจฉะนั้นก็เอาง่ายว่าถ้าบางครั้งทางเราอาจจะไม่มีเวลาตอบคำถามของท่านอาจจะไม่ได้ส่งเวลาส่งแล้วต้องส่งภาพทีละภาพใช่ไหมฮะปุ๊บ ปุ๊บคืนนี้แอดมินก็จะไม่มีเวลาทำงานปอปาเกรงไว้ตรงนั้นนั่นแหละนะเวลาแอดมินก็ทำยอดอะไรให้ช่องไม่ได้เขาก็รู้สึกจะแย่อะไรประมาณนี้ฉะนั้นก็ช่วยแอดมินนิดนึงนะดูคลิปช่องของปอปาบ้างจะได้รับรู้เหมือนคลิปเนี้ยใครดูเนี่ยได้ประโยชน์เลยนะ ถ้าท่านมีก็ขายได้หมดเลยมีแบบนี้ท่านผู้ชมมาปี34ปี42ปี41สตางค์รูอย่างน้อยๆเราก็เป็นโครงการในแวดวงที่อย่างน้อยๆใกล้เคียงแล้วปอปารับซื้อทีนี้เราก็มาดูที่สภาพเหรียญกันใหม่นะว่าเหรียญของท่านขายได้ราคาเท่าไหร่สรุปภาพรวมฮะคลิปวิดีโอนี้สตางค์ที่วางอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะทุกชนิดราคาตรงนี้ 4-5 กองเนี่ย เป็นเหรียญปกติธรรมดาราคา ไม่มีหลักพันบาทท่านผู้ชมฮะราคาไม่มีหลักพันบาทที่ปาต้องพูดแบบนี้นั้น กันนักสะสมที่มีเหรียญแบบนี้แล้ว ไม่ได้ไปได้ข่าวมาจากที่อื่นอะไรประมาณนี้ก็ส่งเหรียญมาให้เราพอเรารับซื้อเหรียญราคาหลัก 70-60 บาทก็ ท่านผู้ชมฮะแล้วก็กันโวยวายใส่กันเนาะก็ประมาณนั้น <laughs> โอเคฮะท่านผู้ชมฮะปาปาจะให้ข้อมูลไปเรื่อยๆนะอย่างคลิปนี้ปาปาจะบอกว่าอ่ะถ้าเป็นไปได้ปาปาไม่ลืม เหรียญที่วางอยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมตรงนี้ในคลิปวิดีโอเนี่ยไม่มีหลักพันบาทขึ้นไปโอเคไหมฮะสำหรับเหรียญปกติธรรมดานะแต่ก็ต้องไปสำรวจดูด้วยถ้าหากเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดเนี่ยก็มีท่านผู้ชมมาราคาอาจจะมีหลักพันหลักหลายๆร้อยแต่ตรงนี้ปาปาจะย้ำว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะกองเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีราคาหลักพันบาทนั่นหมายความว่าให้ดูเลยเหรียญแบบนี้ในช่องของปาปาตรงเนี้ยไม่รับซื้อถึงหลักพันหลักร้อยก็เอายากๆและเหรียญตรงเนี้ยท่านผู้ชมฮะเขาผลิตออกมาหลายผลิตออกมาเยอะหลายล้านเหรียญประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ